ไหนอ้วน ใช่ เอออย่างเงี้ยถ่ายเขาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าล็อกให้เขาอยู่กับที่อ่ะเขาไม่ยอม เขาไม่เคยยอมสักครั้งถ้าเราล็อก
ที่รักไม่เอาค่ะ ไม่เอานะอะไรเนี่ย มันคืออะไรคะ
ว่า
จ้าเอ๋ค่ะจ้าเอ๋ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยเนี่ย ไม่ร้อนแล้วเนี่ยนา happy มากค่ะ จ้าเอ๋ค่ะที่รัก
ดีใจเหรอ
หืมหืมอาจ้าอาจ้า อาจ้า
ขโมยโทรศัพท์ใครเอ่ยโทรศัพท์ ขโมยพ่อไป
ป๊าป๋าไม่ใส่ให้ลูกแล้ว <laughs> ที่นี่ถ่ายใครดี ที่ราคาทำอะไรหืเห็นอะไรเคลียร์จังเลยเรา โอ้ ตามหน่อย
ลงไปทานได้